แล้วดูดิมันจะช่วยได้ใช่ไหมอ่ะผมเสียผมแตกปลายแล้วก็ที่สำคัญนะผมมันกรอบมาก
ไปทำอะไรอ่ะ
กำลังดูรูปหารีวิวพวกที่แบบใช้อะไรดีอะที่ผมมันไม่ขาดนั่งดูนานแล้วเนี่ย
ไม่ต้องดูแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ สิบเอ็ด เอ็กซ์ หรอ
สิบเอ็ด เอ็กซ์ หรือ สิบเอ็ด เอ็กซ์
อันนี้ก็ช่วยปัญหาเรื่องผมเหรอเดี๋ยวจะลองไปกินดูนะมันดีไหม
ดีมากเอาไปลองดู
ได้เลยผมเสียแบบนี้เดี๋ยวจะลองกินนะที่เอามาให้ใช่ไหมเดี๋ยวจะลองทานดู ว่าโอเคไหมโห เป่าผมเสร็จคือไม่ต้องหนีบเลยอะ หมดปัญหาชี้ฟูจริงๆอะเฮ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ยสิบเอ็ด เอ็ก หมดปัญหาแบบว่าชี้ฟูเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำผมบ่อยมากแล้วผมแห้งชี้ฟูคือไปดูต้นคลิปได้เลยนะคะผมเสียผมแตกปลายแล้วก็ที่สำคัญนะผมมันกรอบมากคือพลอยเป็นคนที่แบบผมขาดหลุดร่วงมากแล้วก็แห้งแตกปลายมากเลยนะคะแล้วก็พอได้ทานน้องคนนี้นะคะรู้สึกเลยว่านี่แค่เป่าผมเสร็จนะไม่ได้หนีบไม่ได้อะไรเลยแล้วสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาผมเสียแบบพลอยนะคะแล้วอยากจะได้น้องคนนี้ไปใช้นะคะแนะนำเลยนะว่าไปซื้อได้เลยที่ร้าน Eve and Boy นะคะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะหรือไม่ก็สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ นะคะใส่แอดนำหน้าด้วยนะคะ V E R E N A หรือไม่ก็โทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ นะคะ วิธีรับประทานนะคะรับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะผมร่วงมากให้ทานวันละสองแคปซูลพร้อมอาหารเลยนะคะนี่เลยแล้วพลอยนะคะก็ได้กินไปแล้วนะคะคือนี่ให้ดูเลยว่าจะหมดกระปุกแล้วจริงๆนะคะทุกคนเหลือแค่นี้จากสามสิบแคปซูลนะคะเหลือแค่นี้จริงๆคือแบบ จัดเลยค่ะวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเท่านั้นนะคะไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ